อ่าโอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนนท์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเอ้ย <laughs> จะมาเล่าประวัติของเกม Roblox กันนั่นเองนะครับ โอ้มีเสียงมอเตอร์ไซค์ทุกคนขออภัยด้วยนะ ก็เราจะมาเล่าประวัติของ Roblox กันนั่นเองนะครับ Roblox เนี่ยเป็นเกมที่เด็กนิยมนิยมเล่นกันมากเลยนะครับ ซึ่ง Roblox เนี่ยมันจะมีสแกมเมอร์เยอะนะ ก็ระวังด้วยนะครับ สแกมเมอร์มาหลอกเมื่อไหร่นี้คุณมีโอกาสโดนขโมยรหัสนะครับ อ่ะ เราจะมาเข้าสู่ประวัติกันเลยนะครับ แต่ว่าประวัติเนี่ยก็จะเป็นย่อๆนะทุกคน ผมก็บางส่วนผมก็ไม่ได้รู้นะ ก็ถ้าผิดประประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็เริ่มแรกเนี่ย Roblox เนี่ย ถูกสร้าง คือวางจำหน่ายมานานแล้วแหละทุกคน เหมือนเป็นเกมแบบเกม test นะทุกคน นานแล้วแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันตอนไหนแล้ว แล้วมันก็กลายมาเป็นเกมเลโก้ในปี สองพันสี่ นะครับ ชื่อว่าสักอย่างนึงเนี่ยทุกคน แต่มันจะไม่ใช่ชื่อ Roblox นะทุกคน ไปหาดูกันได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้แหละ อ่า ปี สองพันห้า เนี่ยก็จะ ก็จะเหมือนเดิมนะ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มี map เลยนะทุกคน ยังไม่มี map ให้เล่นเลย ยังเป็นตัวละครแบบ เออยังเป็น noob อยู่เลยทุกคน ตอนนั้นตัวละครนี่จะเป็น noob นะครับ หัวจะเป็นวงกลมนะทุกคนตอนนั้นนะหัวจะเป็นวงกลมนะทุกคน ตอนนั้น แล้วก็หัวมันจะเอียงไปข้างหน้าหน่อยอะตอนนั้น แล้วก็จะมีลูกเล่นให้มากมายนะครับ ให้บังคับไปโน่นนี่นั่นไปเล่นโน่นนี่นั่นนะทุกคน แล้ว Roblox ในปี สองพันหก ก็ได้เปิด เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Roblox นะครับ ในปี สองพันหก นะ ตัวละครก็จะมีท่าเดินแล้ว ท่าเดินนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัวละครให้มันเป็นตัวละครธรรมดาในปัจจุบันแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่มีเครื่องแต่งกายนะครับทุกคน สองพันหก กับ สองพันเจ็ด เนี่ย เออก็ธรรมดานะทุกคน สองพันแปด จะเริ่มมี map เข้ามาแล้วอย่างเช่น Pizzeria นี่ถือว่า Disaster นะครับ รู้สึกว่าปีสองพันเอ้ย สองพันแปด เนี่ย เขาจะมีตังตังของ Roblox ที่ชื่อว่า ticket ด้วยนะครับ เอาไว้ซื้อของนะครับ มันจะให้ทุกทุกๆวันสิบ สิบอันนะครับ เอาไว้ซื้อของ ซึ่งมันจำหน่ายแค่หนึ่งปีเท่านั้น แล้วมันก็ถูกเปลี่ยนเป็น Robux ในปี สองพันเก้า นะครับทุกคน ก็เป็นตอนที่ Minecraft สร้างพอดีแหละ ปี สองพันเก้า ก็ถูก เอ่อ เปลี่ยนเป็น Robux แล้วนะครับ แล้วก็มีแอปเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ มีเพนบอลด้วย เพนบอลเป็น map แรกเลยมั้ง ใน Roblox อะทุกคน ก็ปี สองพันสิบ เนี่ย Roblox ก็จะมีการปรับปรุงผิวนิดนึงนะ แล้วก็มีชุดแต่งตัวขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ อันนี้คือย่อๆนะทุกคน บางอย่างผมก็ไม่รู้นะ สองพันสิบเอ็ด กับ สองพันสิบสอง เนี่ย คืออันนั้นเป็นครับ Roblox Roblox เริ่มเริ่มเริ่มเป็น Roblox ในปัจจุบันแล้วอ่ะทุกคน แบบคืออะไรก็คล้ายๆกันแล้วอ่ะ สองพัน สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะทุกคน ก็ สองพันสิบสี่ เนี่ยจะเป็นตอนที่วางจำหน่ายในโทรศัพท์นะครับ วางจำหน่ายในโทรศัพท์ สองพันสิบสี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะ อ่า เอ่อ Roblox นะครับ ตัว อ่ะ นี่ครับทุกคน Roblox ก็ในโทรศัพท์เนี่ยวางจำหน่าย สองพันสิบสี่ นะทุกคน เอ่อ ไหนนะ เอาเฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ เออ วางจำหน่ายในปี สองพันสิบสี่ นะครับ สองพันสิบห้า ก็มันจะเข้าสู่สู่ปัจจุบันแล้วแหละทุกคน สองพันสิบหก มีการปรับปรุงหน้าเมนูนิดนึง เอ๊ะ มันปรับปรุงตั้งแต่ สองพันสิบสี่ แล้วนี่ อ่ะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ สองพันสิบหก ก็มีแมป Bloxburg เข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน Bloxburg มันเข้า สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ วะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ที่ผมรู้ๆก็คือน่าจะอยู่ สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก นี่แหละ ประมาณปลายๆปีแบบเนี้ย เออ แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ก็แบบปรับปรุงเมนูนิดนึงนะครับ คือผมค่อนข้างชอบเวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด นะ เพราะว่ามันมีเกมแบบเกือบครบเลยอะ เกือบครบในปัจจุบันเลยนะครับ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อันนี้ก็จะรู้สึกว่า สองพันสิบเก้า นี่จะมี อาร์ โท แล้วนะครับ อาร์ โท เข้ามาแล้ว สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าจะมีการ เอ่อ เอาไมค์เข้ามาด้วยนะทุกคน ก็รอติดตามกันได้นะครับ ต้องมีอายุสิบ สิบแปด ปีขึ้นไปนะทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า บ๊ายบาย see you again <laughs> see you again to tomorrow.